ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
ครับ
ไปที่วัดแห่งหนึ่งนะฮะปรากฏว่าตอนนี้กำลังเป็นที่ฮือฮามากนะครับ เพราะว่าวัดนี้นะฮะคือวัดหนองบัวคนไปเยอะนะครับวัดนี้แล้วก็ไปที่ศาลาหลังเล็กภายในวัดนี้นะฮะเพราะว่ามีพระพุทธรูปปางมารวิชัยสูงประมาณ120เซนหน้าตักกว้าง39เซนนะฮะประดิษฐานอยู่ปิดทองเหลืองอลามทั้งองค์แต่นี่สังเกตดูตรงนี้
ทำไมฮะ
เป็นพระพุทธรูปที่มีทั้งหมด11นิ้วนะฮะสังเกตที่มือด้านซ้ายของพระพุทธรูปนะฮะจะมีนิ้วชี้อยู่2นิ้ว
อ๋อที่แบ
ใช่ที่แบอยู่ใช่เห็นไหม
มือที่แบใช่ไหมฮะ อ่าใช่ใช่
ถ้านับดูก็จะมีทั้งหมด6นิ้วด้วยกัน
อืม
นี่6นิ้ว
คือถ้าไม่นับนิ้วโป้งเห็นตรงนั้น5แล้ว
ใช่
รวมนิ้วโป้งก็เป็น6
อ๋อ
6นี่ฮะ มือด้านซ้ายมี6นิ้วนะครับปรากฏว่าชาวบ้านมากราบไหว้ทำบุญที่วัดนี้กันเยอะเลยนะครับแล้วก็เรียกกันว่าหลวงพ่อเกิน
แล้วยังไง
นี่หลวงพ่อเกิน ขนาดพระลูกวัดที่อยู่ที่นี่มานานแล้วเนี่ยนะอายุ71แล้วนะฮะพระสุชาติสปันโนเนี่ยนะฮะบอกว่าไม่เคยสังเกตเลยนะฮะจนกระทั่งตอนหลังๆมีคนพูดกันเยอะก็เลยมาสังเกตดูโอ้ใช่ มี11นิ้วจริงๆด้วยแล้วพระพุทธรูปองค์นี้นะฮะสร้างมาประมาณสัก70ปีแล้วนะฮะตั้งแต่ปี 2482 นี่ ทุกวันนี้ชาวบ้านเวลาไปกราบไหว้ก็จะเอาทองไปปิดที่นิ้วบางคนก็ไปกราบที่นิ้วเลยก็มี นี่ฮะเกินมา
อย่าเยอะอย่าเยอะคุณธีระเรื่องมันใกล้วันที่1อย่าพูดเรื่องตัวเลขเยอะเดี๋ยว
อะไร
ช่วงนี้ใช่ไหมเดี๋ยวมันจะไปพัวพันกับตัวเลขผู้สมัครผู้ว่าอะไรอีกมันโอ้โห
อ๋อ
เมื่อใช่
เพราะตอนนี้มันก็อย่างว่า มี คนที่ชอบเล่นแบบนี้อยู่หลายคน
ครับ
อ๋อ
ตัวนี้ก็ตั้งหน้าตั้งตาดูทีวีแบบก็สนใจแต่เรื่องนี้แหละ